ไม่อยากกินยาเป็นกำมือ ยิ่งแก่และยิ่งอ่อนแอให้ทำ5ข้อนี้แล้วชีวิตคุณจะแข็งแรงยืนยาวจนวันตายครับหมอให้ 4 สิ่งที่เพื่อนๆต้องดูแลนะครับ อันดับแรกคือดูแลค่าน้ำตาลในเลือด นั่นหมายความว่าเพื่อนๆต้องไปตรวจสุขภาพนะครับ ตรวจค่าน้ำตาล ค่าน้ำตาลสะสม แล้วเพื่อนๆจะต้องคุมอาหารนิดนึงนะ ไม่ใช่แบบหยุดกินของหวานไปเลย หรือห้ามของอร่อยห้ามขนมไม่ใช่ครับ แต่เรากินพอดีพอดีนะครับ หรือกินเพียงแค่อิ่ม 80% เหมือนคนญี่ปุ่นที่เขาใช้คำว่าฮาราฮาจิบูนะครับ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือพยายามไม่ดื่มหวาน ไม่ปรุงใส่น้ำตาลเพิ่ม ไม่เติมน้ำเชื่อม สั่งเครื่องดื่มที่ไม่หวาน แล้วลองดื่มกาแฟดำหรือมัทฉะแทนเครื่องดื่มหวานอื่นๆ เพราะทั้งสองอย่างนี้นะครับมีงานวิจัยเยอะมากว่าช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคสมอง โรคตับ แล้วก็โรคไตนะครับ ดังนั้นพยายามลดหวานหรือกินหวานจากธรรมชาติ อย่างเช่นผลไม้ไม่หวาน ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งแก้วมังกร กีวี เบอร์รี่หลากชนิด ลูกหม่อนแอปเปิลเขียวเป็นต้น แต่ช่วงนี้หน้าร้อนประเทศไทยเพื่อนๆต้องระวังนะครับ ไม่กินผลไม้ฤดูร้อนมากจนเกินไป อย่างเช่นมะม่วงสุกทุเรียนสุกขนุนสุกลำไยลิ้นจี่เงาะพวกนี้กินได้แต่พอดีพอดีนะครับ เพราะผมเจอเคสเยอะมากที่กินก่อนนอนเยอะเลย แล้วน้ำตาลในเลือดก็เกินแล้วก็เป็นเบาหวาน เบาหวานเนี่ยคนไทยเป็นกันหลายแสนคนนะครับ แล้วก็ทำให้เราอายุสั้นนะครับ ดังนั้นเช็คค่าน้ำตาลในเลือดกันด้วย ข้อที่2ครับเพื่อนๆต้องดูแลเรื่องความดันและหัวใจนะครับ นั่นก็คือเช็คความดันให้ดี อย่าให้ความดันสูงเกิน 130 85 นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีที่สุดเลยเนี่ยความดันเพื่อนๆควรจะน้อยกว่า 120 80 แต่ถ้าใครที่ความดันเกินไปแล้วเกิน 130 85 หรือเกิน 140 90 ไปแล้วเนี่ยควรจะต้องกินยานะครับ ไม่ใช่คุณหมอจ่ายยามาแล้วเพื่อนๆดื้อไม่ยอมกินยา เพราะการที่เราไม่กินยาที่คุณหมอจ่ายมาจะยิ่งทำให้ความดันคุมไม่ดี แล้วเสี่ยงเส้นเลือดสมองตีบแตกหรือหัวใจวาย แล้วก็อายุสั้นได้นะครับ ดังนั้นความดันเนี่ยคุมง่ายๆเลย 1. ลดเค็ม 2. เครื่องปรุงต้องเป็นสูตรลดโซเดียม แล้วเพิ่มโพแทสเซียม 3. ให้กินผักผลไม้ตามสูตรอาหารเหรียญทองของหมอให้เยอะๆนะครับ 4. พยายามกินอาหารที่มีแมกนีเซียมสูงๆนะครับแมกนีเซียมเนี่ยจะช่วยทำให้เราคุมความดันได้ดีขึ้นทำให้ความดันที่สูงปรับกลับมาสมดุล ไม่ได้ทำให้ความดันต่ำไปกว่าเดิมนะครับซึ่งแมกนีเซียมมีเยอะในพวกเมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวัน ผักใบเขียว ถั่วดำ ถั่ว5สี ถั่วเหลือง ถั่วลันเตา และถั่วเมล็ดอ่อนมีแมกนีเซียม หรือถ้าเกิดใครที่ความดันสูงไปแล้ว อาจจะพิจารณาปรึกษาแพทย์กินแมกนีเซียมเสริมนะครับเป็นแมกนีเซียมไกลซิเนต L-threonate taurate และ aspartate นะครับข้อที่3ครับเพื่อนๆต้องฝึกกล้ามเนื้อเป็นประจำนะครับเพราะยิ่งเราอายุมากขึ้นทุกคนต่อสู้กับโรคกล้ามเนื้อฝ่อครับดังนั้นการที่เราออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แต่สูงวัยหลายคนมองข้ามการยกเวทนะครับมองข้ามการใช้กล้ามเนื้อเอาง่ายๆเลยเพื่อนๆต้องสามารถนะครับลุกนั่งให้ได้ หรือเขย่งขาแล้วก็ลุกนั่งให้ได้โดยที่เราไม่ล้มนะครับหรืออาจจะเป็นท่า lunge ก็ได้นะครับแต่ถ้าใครไม่ไหวเนี่ยเราอาจจะเริ่มง่ายๆด้วยการนั่งนะครับแล้วก็ยกขาขึ้นมาแล้วก็ค้างไว้ แบบนี้ก่อนนะครับข้างละ 10 ที เช้ากลางวันเย็นนะครับข้างละ 10 ที 1 เซตเช้ากลางวันเย็น ขึ้นมาแล้วค้างกระดกขาแล้วค้างนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆสามารถยก weight ใช้ดัมเบลโหนบาร์หรือ bodyweight อะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะดีมากๆเลย แต่อย่าลืมว่าต้องมีคนสอนอย่างถูกวิธีก่อนนะครับอันดับที่4นะครับเพื่อนๆต้องฝึกกล้ามเนื้อหัวใจด้วย กล้ามเนื้อหัวใจคือการวิ่งวิ่งเหยาะๆแล้วก็วิ่งเร็วนะครับเขาเรียกว่า VO2 max นะครับคนที่มี VO2 max ที่ดีจะมีอายุที่ยืนกว่า หัวใจวายน้อยกว่า และลดความเสี่ยงจากการตายของทุกโรคเลย ดังนั้นการที่เราเดินเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆควรเดินเดินวันละ 30 นาทีเป็นอย่างน้อย แต่ต้องแบ่งวันฝึกวิ่งเหยาะๆแล้วก็วิ่งเร็วให้เราหอบอาจจะฝึกแค่ 1 นาที พักเดินธรรมดา 5 นาที แล้วก็วิ่งเร็วอีก 1 นาที เดินช้า 5 นาที สลับกันแบบนี้สัก 5-10 ครั้ง อันนี้เราซ้อมแค่สัปดาห์ละ 1 ไม่เกิน 2 ครั้งก็พอแล้วนะครับ แต่ถ้าใครที่มีโรคประจำตัวหนักๆ หรือว่าอายุมากแล้วเนี่ยอย่าลืมปรึกษาแพทย์หรือมีเทรนเนอร์ผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลด้วยนะครับ แถมให้ข้อสุดท้ายนะครับ สูงวัยเนี่ยต้องกินโปรตีนให้ถึงด้วยนะครับ เพราะยิ่งเราอายุมากขึ้นกระดูกพรุนลงทุกวันเลยกล้ามเนื้อก็ฝ่อลงทุกวัน แล้วสิ่งที่จะช่วยชะลอกล้ามและกระดูกฝ่อนอกจากออกกำลังกายแบบมีแรงต้านแล้ว ก็คือการกินโปรตีนให้ถึงนะครับ มีการศึกษาก็พบว่านะครับถ้าเรากินโปรตีนวันละ 1.5 กรัม คูณน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมนะครับจะช่วยสร้างกล้ามได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดควบคู่กับการออกกำลังกายนะครับอย่างไรก็ตามหมอโอ๊คแนะนำให้กินโปรตีนจากธรรมชาติก่อนนะครับอย่างเช่น พืชผักผลไม้ถั่วเมล็ดอ่อนถั่วเมล็ดแข็ง หรือจะเป็นโปรตีนจากไข่ปลาเนื้อสัตว์ธรรมชาติก็ได้นะครับหรือถ้าใครที่ไม่สามารถกินถึง 1.5 กรัมคูณน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมก็อาจจะพิจารณาเสริมเป็นโปรตีนสกัดนะครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบโปรตีนจากพืชเพราะว่าถนอมไตมากที่สุด แล้วมีกากใยไฟเบอร์ มีวิตามิน ปราศจากไขมันและแลคโตสครับผมก็จะเลือกเป็นโปรตีนพืชนะครับถ้าใครอยากได้ความรู้เพิ่มเรื่องโปรตีนพืชนะครับว่าควรเลือกแบบไหน ผมกินยังไงนะครับก็สามารถพิมพ์ว่าโปรตีนพืชลงมาได้นะครับลองไปทำกันดูนะครับดูแลตาม4บวก1ข้อนี้ รับรองว่ายังไงคุณก็อายุยืนแบบแข็งแรงและมีประสิทธิภาพ ถ้าเพื่อนๆได้ความรู้ดีๆอย่าลืมแชร์ส่งต่อคลิปนี้ให้กับครอบครัว พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายให้เขามาปรับสุขภาพ ปรับพฤติกรรมให้อายุยืนแบบแข็งแรงจนวันตายครับขอให้ทุกคนแข็งแรงอายุยืนมีความสุขครับ